จากตำนานเล่าขานเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาวัดคู่บ้านคู่เมืองตำบลบ้านเกาะ อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เราจะมาฟังตำนานที่เล่าต่อกันมาณ วัดเขาขุนพนมและวัดอินทคีรี วัดเขาขุนพนมตำนานเล่าว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เคยเสด็จมาประทับณที่แห่งนี้ถึงสองครั้งทำให้ที่นี่มีเรื่องราวของพระองค์มากมายและมีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินให้กราบไหว้
อ่ะเล่าให้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนนี้ลุงต้อยเนี่ยครับอายุหกสิบหกปี ลุงต้อยเกิดไม่ทันพระเจ้าตากสินมหาราชพวกเราทั้งสี่คนที่มานั่งฟังลุงต้อยบรรยายเนี่ยเกิดไม่ทันพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะนั้นเราทั้งหมดจึงไม่ทราบว่าพระองค์ท่านเสด็จมาสวรรคตที่วัดเขาขุนพนมที่นี่จริงหรือไม่เพราะพวกเราเกิดไม่ทันกัน แต่ปู่ย่าตายายตาทวดทวดทวดที่เนี่ยเขาเล่ากันมาพระเจ้าตากสินมหาราชของเราเนี่ยเสด็จมาที่นครศรีธรรมราชนี่สองครั้งครับท่านครั้งแรกท่านยังเป็นพระยาตากอยู่เลยท่านยังไม่ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยท่านยกทัพมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชตอนที่ชุมนุมนครศรีธรรมราชเป็นกบฏตอนนั้นเรื่องที่สองตอนนั้นพระองค์ท่านขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วพระองค์ท่านขึ้นปกครองกรุงธนบุรีเป็นราชธานีแล้วพระองค์ท่านมีพระชนอายุได้แค่สี่สิบแปดปีแค่นั้นเองท่านครองราชย์ได้แค่สิบห้าปีแค่นั้นเองท่านต้องสละราชบัลลังก์ให้กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือนายทองด้วงขึ้นปกครองแผ่นดินแทนท่านพระองค์ท่านเรียกสหายของท่านคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาปรึกษาราชการแผ่นดินว่าไอ้ทองด้วงถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องสละราชบัลลังก์และกูจะล่องเรือมาที่วัดเขาพนมเพราะกูเคยให้สัจจะวาจาเจ้าวาดไว้และกูจะมาหาลูกชายกูคนหนึ่งที่อยู่ที่นครศรีธรรมราช
วัดอินทคีรีหรือวัดบ้านนา ตำนานเล่าว่าพระบรมศพของพระเจ้าตากสินมหาราชถูกนำมาเก็บไว้ที่นี่ก่อนอัญเชิญไปประกอบพิธีปลงพระบรมศพในเมืองนครศรีธรรมราช และวัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์องค์ที่สองในเมืองนครศรีธรรมราช
ครับขอสวัสดีทุกๆคนทุกท่านนะครับที่เข้ามา ชมสักการะนะครับพระพุทธสิงห์วัดอินทคีรีหรือวัดบ้านนานะครับ ก็เป็นพระองค์เก่าแก่นะครับเป็นองค์สำริดนะครับองค์ที่ว่าแท้ที่สุดในภาคใต้ก็ว่าได้นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ว่า ชาวบ้านนะครับในละแวกก็มาทำการ ขอพรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ขอให้ไหว้รับนะครับเป็นองค์ที่ว่า ตอนนี้ได้ขึ้นเกี่ยวกับของกรมศิลป์แล้วครับกรมศิลป์ได้มาขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอฝากให้ ทุกคนนะครับทุกท่านที่ อยู่ในโซเชียลนะครับก็ องค์นี้จะมีการ สมโภชน้ำ สงกรานต์นะครับของทุกปีก็ปีนี้ก็มีจะมี พราหมณ์มาทำพิธีอัญเชิญพระพุทธสิงห์ ส่งน้ำในวันสงกรานต์วันที่สิบห้าเมษายน สองห้าหกแปดนี้นะครับขอเชิญทุกๆคนทุกท่านที่ได้ ชมได้รับ ข่าวสารตรงนี้นะครับก็มาร่วมกิจกรรม ส่งน้ำพระพุทธสิงห์ณวัดอินทคีรีหรือวัดบ้านนาของเราได้นะครับ